มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สามีเล่าหมดเปลือกนาทีภรรยาทุรนทุราย หลังเผลอกินขนมจีบแม่ค้า พร้อมเผยผลชันสูตรค่ะ วันที่ 11/5/63 นะคะ ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานจากชาวบ้านในตำบลหนองปลือ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ พบว่ามีชาวบ้านที่กินขนมจีบ ที่ซื้อจากแม่ค้าเร่ขี่จักรยานยนต์มาขายเกือบ 20 รายนะคะ เกิดอาการถ่ายท้องรุนแรงเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลหลายแห่ง และมีคุณยายวัย 66 ปีนะคะ ท้องเสียอย่างรุนแรงแล้วก็เสียชีวิตแล้ว 1 รายค่ะ ญาติได้นำศพมาบำเพ็ญกุศลที่วัดหนองปลือนะคะ ผู้สื่อข่าวจึงเดินทางลงพื้นที่ไปตรวจสอบพบว่าญาติกำลังประคองตัวนายประเสริฐอ้นเจริญ ซึ่งมีอายุ 73 ปี ซึ่งได้ขออนุญาตจากโรงพยาบาลแห่งหนึ่งเดินทางมารดน้ำศพนางธนู ช้างผู้พงางาม อายุ 66 ปี ซึ่งเป็นภรรยาคู่ใจนะคะ ที่จากไปด้วยอาการท้องร่วงอย่างรุนแรงค่ะ ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของลูกหลานและก็ญาติพี่น้อง ที่เดินทางมาร่วมรดน้ำศพค่ะ นายประเสริฐอ้นเจริญนะคะ สามีของนางธนูผู้เสียชีวิต ที่ได้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบางพลีด้วยอาการเดียวกัน ได้ขออนุญาตออกมาจากโรงพยาบาลชั่วคราวเพื่อมารดน้ำศพผู้เป็นภรรยานะคะ ได้เล่าทางน้ำตาว่าเมื่อช่วงบ่ายของวันพุธที่ผ่านมาในขณะที่ตนเองแล้วก็ภรรยานั้น ได้เดินทางไปเก็บผักที่แปลงผักนะคะ ได้มีแม่ค้าขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาขายของกินประเภทขนมจีบซาลาเปาก๋วยเตี๋ยวหลอด ที่บรรจุอยู่ในถุงหูหิ้วนะคะ แขวนข้างรถขี่เข้ามาขาย ภรรยาตนได้ซื้อขนมจีบเอามากินที่บ้านโดยแบ่งให้ลูกหลานในบ้านกินกันหลายคน มีเพียงลูกสาวคนเดียวเท่านั้นที่ไม่ได้กินค่ะ ซึ่งขณะกินไปครั้งแรกทุกอย่างก็เป็นปกติ หลังจากที่เข้านอนจนถึงกลางดึกประมาณเที่ยงคืนเศษนะคะ เกิดอาการถ่ายท้องอย่างรุนแรงเรียกว่าไหลเป็นน้ำกันเลยทีเดียวค่ะ นอกจากตนและคนอื่นๆทั้งลูกหลานแล้วก็ภรรยาของตนที่กินขนมจีบเข้าไปทุกคนเกิดอาการถ่ายท้องรุนแรงทุกคนค่ะ ส่วนหลานสาวมีอาการเวียนหัวแล้วก็อาเจียนร่วมด้วย แต่ก็ต้องรอจนกระทั่งเช้าลูกสาวจึงได้พาไปหาหมอที่โรงพยาบาล หลังแพทย์ได้ตรวจรักษาแล้วก็ให้ยาและได้กลับบ้านมา ซึ่งตอนนั้นอาการยังไม่ดีขึ้นนะคะ เพียงแต่ทุเลาลงเท่านั้น แต่พอกลับมาถึงบ้านก็ยังคงถ่ายท้องอยู่นะคะ กระทั่งอีกวันหนึ่งอาการไม่ดีขึ้นลูกสาวจึงพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลบางพลีอีกครั้ง แพทย์ได้ให้ยาฆ่าเชื้ออย่างต่อเนื่องจนกระทั่งในช่วงบ่าย ของวันนี้ลูกสาวของตนโทรมาบอกว่าภรรยาตนเสียชีวิตแล้ว โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ส่งไปชันสูตรที่สถาบันนิติเวช แต่ผลชันสูตรเบื้องต้นกลับระบุว่าหัวใจล้มเหลว ในวันนี้ตนจึงขออนุญาตหมอออกมาจากโรงพยาบาลชั่วคราว เพื่อมาดูหน้าภรรยาเป็นครั้งสุดท้าย นางอรุณีอ้นเจริญบุตรสาวของผู้เสียชีวิตเล่าว่าสาเหตุของการเสียชีวิตของแม่ในครั้งนี้ มั่นใจว่ามาจากการที่คุณแม่แล้วก็คนในครอบครัวหลายคนได้ซื้อขนมจีบจากแม่ค้ารถเร่รายหนึ่งมารับประทาน เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งในส่วนของบ้านพักของตนเองมีพ่อแม่และก็หลาน ที่รับประทานขนมจีบเจ้านี้ ในช่วงบ่ายจากนั้นพอตกดึกทุกคนเริ่มมีอาการถ่ายเหลวตลอด โดยไม่มีอาการปวดหรือว่าเกร็งท้องแต่อย่างใด แต่จะถ่ายตลอดเวลาจึงพาไปส่งโรงพยาบาลสิรินธร เมื่อไปถึงก็ยังไม่หยุดถ่าย แต่ว่าทางโรงพยาบาลได้ฉีดยา และให้พักดูอาการประมาณ1ชั่วโมงก่อนจะออกมาบอกว่าสาเหตุมาจากอาหารเป็นพิษ ให้คนไข้กลับมาพักที่บ้านและห้ามทานยาหยุดถ่าย ให้ถ่ายออกให้หมด เชื้อจะได้หมดค่ะ หลังจากพาแม่และพ่อกลับมาที่บ้านพบว่าอาการไม่ดีขึ้นจนกระทั่งรุ่งเช้า เห็นแม่ฟุบหมดสติขณะกำลังคลานไปขอความช่วยเหลือจากพ่อ จึงรีบแจ้งกู้ชีพให้มารับและพบว่าเสียชีวิตแล้วค่ะ ส่วนพ่ออาการยังน่าเป็นห่วง ขนาดแถวบ้าน 20 กว่ารายแล้ว และที่เขาขายมาตลอดทาง จะมีใครเป็นอีกหรือไม่เราไม่รู้ โดยมีญาติของผู้ป่วยรายหนึ่งที่หลานที่ยังเล็กอยู่ กินน้ำจิ้มของขนมจีบเข้าไปและเกิดอาการชักแล้วก็ถ่ายท้องเช่นกันค่ะ ได้เก็บน้ำจิ้มไปให้หมอตรวจพบว่ามีสารอันตรายร้ายแรงผสมอยู่นะคะ ซึ่งเป็นสารอะไรตนไม่ทราบเพราะไม่ได้ถามรายละเอียดมาค่ะ ก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มาสอบถามคนขายหน่อย คือเขาฆ่าชีวิตของแม่เราไปด้วย ส่วนทางด้านน้องชายของผู้ตายได้ออกมาระบุว่าในวันนั้นหลายคนที่มาซื้อของแม่ค้าคนนี้แต่ไม่เป็นอะไรเพราะว่าซื้ออย่างอื่น ไม่ได้ซื้อขนมจีบ แต่คนที่ซื้อขนมจีบไปกินปีลักษณะเช่นเดียวกันหมดเลยค่ะ ซึ่งคาดว่าน่าจะเกิดการใส่สารกันบูดหรือเปล่า หรือว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนหรือว่าอาจจะมีพิษเพราะว่าหลานที่บ้านกิน แต่ขนมจีบเปล่า ไม่ได้กินน้ำจิ้มก็เป็นเหมือนกัน ถ่ายท้องเหมือนกันหมดเลย ส่วนคนที่ตายอายุมากแล้ว แล้วก็ภูมิต้านทานก็น้อย พอถ่ายมากๆทำให้เสียน้ำเยอะ และเราก็ไม่รู้ว่าเชื้อตัวนี้มันเข้าไปในกระแสเลือดหรือเปล่า เราไม่รู้ แต่เวลาไปชันสูตรศพทางโรงพยาบาลเขาต้องบอกความจริงให้เรารู้ ไม่ใช่อะไรก็หัวใจล้มเหลว ซึ่งมันไม่ใช่ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ